นี่นะครับผมวันนี้ก็ค่ำของวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม กับทีมงานกันตภณ โซล่าเซลล์คือเก่าล่ะ ที่จังหวัดอุดรครับ อำเภอ บ้านดุงนะครับคำชะโนดจังหวัดอุดร ก็เป็นชุดตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชุดแบบใหญ่ขนาดกลางเลยนะครับนะ ชุดใหญ่ขนาดกลางแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตน้ำนะครับ สองร้อยแอมป์นะครับสองร้อยแอมป์นะครับสองร้อยแอมป์สองลูกนะครับ อนุกรมกันก็จะเหลือสองร้อยแอมป์นะครับ แล้วก็หม้อแปลงสเปกตรัมครับผม นะครับหม้อแปลงสเปกตรัมนะครับผม เดี๋ยวจะไปเบิ่งว่ามันใส่อหย่างใดแน่นะครับตอนนี้ตอนนี้คืออ่า test เปิดตู้เย็นเป็นโรตารี่นะครับ ตู้เย็นเจ็ด เจ็ดคิวครึ่งนะครับ ตู้เย็นเป็นโรตารี่นะครับรุ่นเก่านะครับตอนนี้ใช้งานนะครับกินกระแส ดึง ดี ซี นี่สูงมากนะครับนะ ห้าสิบถึงหกสิบแอมป์ ดี ซี นะครับผม เพราะว่า <coughs> แนะนำเพิ่นแล้วแนะนำให้ใส่เป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์นะครับ มันจะ ประหยัดไฟเพราะว่าเพิ่นสิใส่หลายอย่างทั้งเครื่องซักผ้า นะครับตัวนี้ก็ใส่พร้อมกันก็ได้เดี๋ยวจะ test ให้เบิ่งนะครับนะ ตัวนี้ สามพัน วัตต์ครับสเปกต่ำนะ เป็น สามพัน วัตต์นะครับผม นี่นะครับ แฟตบ่มีนะครับผม นะครับงานแบรนด์กันตภณนะครับเป็นหม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับทนทานแข็งแรงใส่ยาวนานอันนี้รับประกันในเพิ่นนี่อินเวอร์เตอร์นี่สองปีนะครับเดี๋ยวมีใบรับประกันให้ นะครับสเปคต่ำ สามพัน วัตต์ตัวนี้เชื่อมเหล็กได้นะครับ นะครับผม สองร้อยยี่สิบอันนี้รีดไฟได้ต่ำนะครับถึงสิบห้าโวลต์แต่ว่ารองรับได้เป็นร้อยโวลต์ทีเดียว นะครับเขาเรียกว่าโวลต์ลอยได้แต่ว่าไม่บ่มีการตัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นงาน เป็นไอ้รุ่นแรกเลยที่ใส่ MOSFET นะครับนี่ นะครับ <coughs> ทน กันช็อตกันดูดปลอดภัยหายห่วงครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ให้เพิ่นใส่เวลาเป็นงานที่มันบ่ต้องการเฮิร์ตนะครับไม่ต้องการความถี่ก็เป็นเครื่องซักผ้าเป็นหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อนกระทะไฟฟ้าตัวนี้โทรทัศน์พัดลมนะครับสว่านหินเจียงหัวแรงกบใส่ไม้เลยบางเดือนเป็นระบบยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ แต่ว่าก็ดัดแปลงให้เรียบร้อยใส่ไดโอดแล้วก็ใส่พัดลมนะครับดูดกลับทางนะครับเป่าออกมาทางนี้นะครับ นะครับ aero body ก็คือ ดูดเข้าเป่าออกดูดอากาศดีเข้านะครับดูดอากาศเสียออกนะครับ แต่ที่เขามาจากโรงงานก็คือเขาจะเป่าเข้าด้านในนะครับมันผิด มันผิดวิถีทางของการระบายความร้อนนะครับถ้าดูดเข้าไปนี่ปุ๊บมันไม่มีพัดลมอีกตัวดูดเนี่ยมันจะให้ความร้อนสะสมนะครับผมก็เปลี่ยนไหมให้มันหมุนออกมานี่ นะครับผมอันนี้ก็คือให้ใช้แบบ งานที่บ่ต้องการความถี่ไปเกี่ยวกับพวก สว่านหินเจียหัวแรง โทรทัศน์พัดลม นะครับผมหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนพวกนี้นะครับผม เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับแล้วก็มี balance เซลล์นะครับสม่ำเสมอกันเลยนะ ทั้งสองด้านนะครับ นะครับมันจะเกียร์แรงดันให้สม่ำเสมอกัน ลูกซ้ายกับลูกขวานะครับนะ นะครับเดี๋ยวลอง test ให้เบิ่ง อันนี้ให้พัดลม ดี ซี เพิ่นตัวหนึงนะครับถอดมันจะมีการดึงโหลดมาสม่ำเสมอสังเกต นะครับจะไหม มันจะไฟมันจะ อันนี้มันคือมี balance นะครับทั้งสองลูกมันจะสม่ำเสมอกันจังหน่อย เดี๋ยวอาจจะมีคลิปมุมสูงบินในเบื้องเป็นแผงนะครับซันเทค ซันเทคสามแผงนะเป็น half cell นะครับผมนะ ใส่ยาวนานสามสิบห้าปีขึ้นแน่นอนนะครับผม ก็เป็น boost charge อนุกรมกันสองแผง แล้วก็เข้า balance แบตเตอรี่หนึ่งแผงนะครับนะ นะครับตัวนี้ก็ระบบยี่สิบสี่ก็ชาร์จได้เต็มที่คือ กำลังวัตต์มันไม่ค่อยเห็นปานใดครับ พันสี่ร้อยสี่สิบวัตต์นะระบบยี่สิบสี่นะครับผม นะครับรองรับได้หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์แล้วอันนี้อนุกรมได้สองแผง แล้วก็เดินไฟเป็นแบบเนี่ยบ้านเพิ่นงามครับผม บ้านสวยก็เดินไฟทอเข่ากล้องเรียบร้อยนะครับกันฟ้าพงฟ้าพา นี่หกหลอด เงาเข้ากล่องแยกสายอย่างดี นะครับผมนะ ครับเดินให้เรียบร้อยเลย นี่ครับ ว่าบ้านเพิ่นสวยบ้านเพิ่นสวยก็ต้องเดินสวยๆนะครับ <laughs> นะครับ คุณพี่เพิ่นก็บ่สบายนะมันหัดซาเล้งว่าซั่น นะครับเก็บขาขึ้นเขานี่ครับไอ้เป็นหลอดไฟอัตโนมัติเป็นหลอดไอ้ไฟงัว แล้วก็มี นี่ครับหลอดทองลงข้างน้ำ อันเก่าเพิ่นสิใส่เป็นชุดก็เอิ้นว่าเป็นชุดปิกนิกนอนนา นะครับนี่นะ มันก็ใส่ได้อยู่เพิ่นก็ใส่มาเป็นปีแล้วแหละแต่ว่ามันก็แบตมันเสียแล้ว แบตเสื่อมนี่ครับนี่ นี่นะไฟปิกนิกของเพิ่น ก็เดินนี่ครับเก็บสายแยกกล้องให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ใช้ตู้เย็น นะครับเทสตู้เย็น นี่ครับ ก็ถือว่ากินได้ กลางเว้นกันนี่ครับ นี่นะ นี่ครับเป็นไอขึ้นนะเย็นนะครับนี่เย็นนะ นี่ครับ แต่ว่าเพิ่นเก็บไว้คุณพี่เพิ่นเก็บไว้ว่าสองปีน้ำยามันบ่ค่อยดีปานใด เสียบนี่สั่นเลยนะครับหูเลยตู้เย็นถ้าเสียบสั่น น้ำยามันจะไม่ค่อยดีนี่เร่งเบอร์ห้าเลยนะ ครับเร่งเบอร์ห้าเลยตู้เย็นอยู่ เอ่อเจ็ดคิวครึ่งนี่ครับ นี่ครับเจ็ดคิว เจ็ดคิวครึ่งนะ เจ็ด จุดแปด เจ็ดจุดแปดคิว นะครับ ไหนคุณพี่เจผู้หญิงมาไอเสียบเครื่องซักผ้าผมเบิ่ง อันนี้ใส่สเปกต่ำอ่าเดี๋ยวผมเสียบผมเบิ่งอันนี้ผมบัดตอนน้ำตอนยังก็ลองเทสให้เพิ่นเบิ่งนะ ว่าสเปกต่ำสามพันวัตต์นี่ใส่ได้แห้งครับมันพีกได้หลายพันอยู่เดี๋ยวผมปักเขา เอานี่ เอาเปิดปั้นแห้งไปเลย อันนี้คือระบบมันปล่อยน้ำทิ้งเนาะแม่นน่าจะแม่นแหละที่แรกมันตืดอยู่
จ้า
ครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวมันกับปันแห้ง จ้ะปั้นแห้งแล้วค่ะ
ปั้นแล้ว อันนี้คือ test คือบ่มีน้ำเข้าเนาะ
จ้า
มา test การใช้งานใส่พร้อมกันนะครับตู้เย็นแต่ก็สามารถใส่บอกไปคือแอร์อินเวอร์เตอร์เนาะไม่เกิน
จ้า
เก้าพัน บี ที ยู นะครับ นี่คุณพ่อเป็นยังไงพ่อ
<laughs> สบายเลย
<laughs> พ่อซื้อหยัง
ชื่อศักดาครับ
อยู่เฮาติดอยู่บ้านไสครับนี่
แล้วก็
ติดอยู่บ้านหยัง
บ้านบางทองนาล่าครับ
อำเภอจังหวัด
อำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับผมเป็นยังไงครับดีป่ะ
ครับ ดีครับดีครับแจ้งแจ้งดีครับสว่างสว่างครับโอเคโอเค
ทีมงานมาติด อย่างดีเนาะ ว่าใช้ไฟฟ้าพัดลมพัดลม
ครับมีมีครบเบิดครับ
เมื่อคืนก็มาถึงประมาณ มานอนอยู่นี่แหละเนาะ
ครับครับนั่น
อ่าเขาก็ใส่ชั่วคราวไปก่อนพวกระบบโซล่าเซลล์ผมนั่นแหละ
ครับ เดี๋ยวนี้โอเคแล้วครับเดี๋ยวนี้
โอเคแล้ว
ครับนี่อุปกรณ์ใส่ตัวอย่างตัวอย่าง
แล้วก็นี่แหละคุณ พี่ผู้หญิงเพิ่นติดต่อมา มีเบอร์สอบถามบ่ว่าลูกค้ามาสอบถามเป็นยังไงการบริการเนี่ยเอา
เอาดีค่ะดี
ดีครับ
เอาเบอร์เบอร์มีบ่
จ้า
ศูนย์เก้าแปด
เอาเอาเบอร์คุณพี่ผู้ชายเพิ่นดีกว่า
ครับครับ
เดี๋ยวเขาโทรมาจีบแฟนเพิ่นอีกยากอีก
ไอ้เจ็บขึ้นมาเนี่ย
แห้งแต่บ่สบาย
ศูนย์เก้าแปดครับ
<laughs> ครับผม
หนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งสี่หกครับ
ครับ ครับเป็นยังไงครับทีมงานกันพล
ดีครับผม
ติดตามผมมาโดนปานไหน
สองปีครับ
โอ้เนาะที่แรกให้มาติดชุดน้ำแล้วบัดนี้มัน
ครับ ที่แล้วพลาด
มันงานมันหลายโพดช่วงนั้น
คิวมันหลายครับ
โทรไปช่องจัดโปรเนาะ
ครับผม
<laughs> มันก็ยากนะเอากูซื้อคุณพี่ยังก่อน
<laughs> บุญครับชื่อบุญครับ
เออผู้บุญโอ้ซื้อคือกันเลยบัดนี้บุญนี่กันบุญต่อบุญพ่อกันบัดนี้บุญใหญ่เลยบัดนี้เอ้า นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นไงพอใจปะ
ครับ พอใจครับ
ดูแลให้ตอนเหลือมีใบประกันให้คุณพี่เนาะ
ครับผม
รับประกันสองปีแต่ว่าก็แนะนำการใช้งานด้วยตู้เย็นนี่คือระบบโซล่าเซลล์นะเขาใส่เป็นอินเวอร์เตอร์
ครับ ครับผม
มันสิประหยัดกว่า ดีกว่าเขาไปใส่รุ่นเก่ามัน คันถามว่าใส่ได้บ่ใส่ได้คือกันที่ test ได้เบิ่งแต่ว่าเขาต้องเพิ่มแผง
ครับผม
แต่ว่ากลางวันน่ะเสียบได้คันเขาสิเอาความเย็นกินน้ำกระหายน้ำยามเว้นนะได้ แล้วก็สนใจโทรมาสอบถามคุณพี่บุญนั่นแหละ นะครับ มันก็ใส่ได้ครับเพราะว่า สามพัน วัตต์นี่อินเวอร์เตอร์ที่ผมประกอบเองก็
อันนี้อันนี้มันรุ่นเก่าต้อง
ถือว่ากำลังแฮง อันนี้มันรุ่นเก่าครับโรตารี่เขาเรียกว่าโรตารี่ ก็ถือว่าเย็นเนี่ยน้ำก็เป็น นี่ครับนี่เย็นเลยนะครับ แต่ว่ามันสิกินไฟหลายหน่อยนึง เพราะว่าดึง ดี ซี ก็ ห้าสิบถึงหกสิบ แอมป์ ดี ซี นะครับต่อชั่วโมงมันก็เบิดหลายเฮาไฟไปใส่อย่างอื่นดีกว่าครับ นะครับเป็นโทรทัศน์พัดลมเครื่องซักผ้าหมองเข่านี่ก็ใส่ได้นะครับผม เดี๋ยวจะ test ช็อตให้เพิ่นเบิ่งใส่พอมาผมสิ test จกให้เบิ่งมามา
พ่อไปต้องไปโจ๊ก
พอยังมาจกได้ล่ะ อ่าทีมงานก็เดินอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวยัง
เอาอาทิคิมปอกอันนี้นะสายลวดให้นะ
บอกเพิ่นเลย
ปอกเบิดเลยล่ะจับแบบโชว์เลยล่ะ ถ้าตายเขาสิกล้าติดบ่เนาะ
ตายแล้วประกาศเตียนเตีย
<laughs> คือปลอดภัยพออาบน้ำอาบหยังครับมีช็อตมีหยังมันตัดเลยที่ผมโจกให้เบิ่งอ่ะ
ถ้าตัดถ้านั่นมันตัด
มันอัตโนมัติเลยคันมีไฟหัวคันพอไปโดนเนี่ยคันตีนตีนเหยียบดินนะคันมือเขาไปโดนสายหัวสายใดสายหนึ่งตัดเลย
ครับ
พอโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้า ไฟมันสิออกมามันสิเป็น เอ ซี มันสิมีไฟติดทั้งสองเส้นแต่ว่าเขาบ่ลงกาวเขาลงกาวแล้วมันเหยียบดินมันอันตราย มันสิเป็นไฟคือไฟบ้านอ่ะปอกมันเรียบร้อยเนาะ ทองแดงแท้เนาะ เอาพอจับเบิ่ง แย่ให้เบิ่งได้อบ่นี่
แย่มั้ง
สถีผมเด้อ
เทียบเลย
เนี่ยครับเบิ้งนะ เนี่ยเทสให้เบิ้งนะครับอันนี้คือเป็นรุ่นที่ปลอดภัยที่สุดที่เห็นมา ครับนะนี่นะ ทองแดงนะครับผม นี่ครับตัดเลยนะ สองร้อยยี่สิบตัดเลยปลอดภัยหายห่วงตู้เย็นยังมาทำงานแล้ว นะครับ ก็คือมันตัดแล้วอ่าบริการขึ้น แล้วก็ขึ้นไป
ไอตัวนี้มันตัวอะไร
ครับสองร้อยยี่สิบแลนนี่ นะครับ ถ้าเขาแง่เส้นหนึ่งขันตีนเขาขันเขาลงดินมันตัดให้กัน แง่เป็นเส้นเนี่ยพอไม่ต้องย่านนี่ครับแง่ให้เบิ้ง นี่นะแง่นะ นะครับไฟสองร้อยยี่นะครับ ใส่ตู้เย็นพร้อมตัวนี้ครับตัวนี้ก็แง่ได้นี่แต่ถ้าลงดินนะตอนนี้มันเป็นพื้นเอิ้นว่าสาดน้ำมันนะครับทางสี่แต่ตัดเลยถ้ามันลงดินนะครับ อ่าไฟ เอ ซี นะครับสองร้อยยี่ตอนนี้คือ สามพัน วัตต์ มากำลัง สามพัน วัตต์เลย นี่การแง่นี่ครับ เบิ่งสังเกตนะครับสองร้อยยี่อ่า แล้วก็เทสคืน กันฟ้ากันหยังเรียบร้อยพอปลอดภัยนะครับ
ตัดฟ้าก็ได้
ตัวนี้บ่ต้องถามครับครึ่งแสนอยู่แล้วแต่ก่อนอยู่นี่ผมตีเป็นแสนนะครับตั้งแต่หาหกปีที่แล้วนะอันนี้คุณพี่เพิ่นก็เอ่อคุยกันมาซอยเพิ่น อ่าติดตั้งเพราะว่าก็อาศัยลูกค้าข้างเคียงเนาะหาเพิ่นอยากติดตั้งนะครับก็ สนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์กันนะพุ่นนะครับเดี๋ยวเอาเบอร์ลังเสีย อ่ะพอดีเลยมั้ยทีมงาน นี่ครับเดี๋ยวมันสิยาวโอ้ยาวเลยอัดมุมสูงเดี๋ยวบ่เนาะนี่ แต่มันบ่ตัดดอกผมโลออกเบิดแล้วคลิปอะไรไม่จำเป็นนะครับผม ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับกันตภณโซลาร์เซลล์นี่
พ่อไม่ต้องไปยุ่งเลย
หลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับผม อันนี้ก็คือแอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนะครับกันตภณโซลาร์เซลล์ครับโทรสอบถามแอดไลน์ฝากข้อมูลข้อความไว้จะตอบในช่วงว่าง อันนี้ก็เดี๋ยวไปต่อที่ อ่าจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อตามคิวลูกค้าที่เพิ่นโอนจองโอนมาจำ ก็คือเดี๋ยวแนะนำพอเพิ่นก่อน นะครับ
ผมนี่แหละอยู่
นี่พออันนี้ก็คือ มันสิมีปลั๊กปลั๊กแยกให้พออยู่เดี๋ยวนะตัวไหนเนาะ อันนี้ที่เขาแบบใส่พวกสว่านหินเจียกบใส่ใหม่ไหมสมมติว่าพอซื้อเลื่อยไฟฟ้ามาแม่นบ่เขาใส่ตัวนี้เลย
เสียบนี่อะไรครับเนี่ย
งาเสียบนี่มันจะมีปลั๊กอ่าปลั๊กที่เสียบไอ้
นี่เราจะมาลองตัดดู
ปลั๊กที่เสียบไอ้เครื่องซักผ้าเมื่อกี้อันนี้เสียบได้
เพิ่นน่ะมาลองติล่ะข้างนอกน่ะเสียบลงไป
เออ เสียบกับผมก็ใส่งานตัวนี้แหละเบิดมือเนาะคุณพี่เพิ่นก็อยู่เนาะ <coughs> ใส่จากไอ้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้แหละอันนี้ก็ใส่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มัน มันเฮิร์ตมันบ่บ่แม่นห้าสิบหกสิบเฮิร์ตไฟฟ้า มันสิเป็นร้อยเพราะว่า ถ้าแบตต่ำมันก็จะต่ำตอนนี้มันไฟยี่สิบสี่ไฟมันสิมาสองร้อยสี่สิบโวลต์สองร้อยสามสิบโวลต์แต่ว่าคันมันต่ำลงมาปุ๊บเหลืออยู่ประมาณยี่สิบ สิบสองโวลต์มันก็สิเหลือสองร้อยยี่สิบแต่คันต่ำมาเหลืออยู่ยี่สิบโวลต์ปุ๊บ มันสิมันไฟต่ำมันตัดแล้วตัวนี้เพราะว่าอันนี้เขา active เรื่องโวลต์ ถ้าโวลต์สูงมันสิห้องตีดยาวคันโวลต์ต่ำมันสิติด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 มันสิตัด แต่ว่าคันพอเหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดโวลต์เนี่ยยี่สิบเอ็ดโวลต์เบิ่งหน้าจอมันนี่ครับเนี่ย เออหน้าจอพวกนี้ล่ะหน้าจออันนี้ก็ได้ ถ้ามันเหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดโวลต์ไฟพอก็สิออกมาเหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบ
ครับ
เพราะว่าแต่ว่าของสเปกตามที่ประกอบเองคือโวลต์มันสิอยู่ตลอดสองร้อยยี่สิบเพราะว่าสิไฟต่ำจนฮอดสิบห้าโวลต์
ครับ
สองร้อยยี่สิบเขาใช้งานได้นะครับเป็นรีดไฟได้ต่ำ แล้วก็ มีอย่างอีกที่แนะนำเพิ่นก็คืออันนี้พอนี่อันนี้มันเป็น ดี ซี ไอ้ใส่ออกมาพัดลม ดี ซี อันนี้ก็คือ ให้มันคุ้มค่านะเวลามันประหยัดไฟซอยแต่ว่ามันสี อ่าเย็นดีกว่าพัดลมไฟบ้านเขาเนี่ยเพราะมันมีหลายใบพัดนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เขาก็ห้ามเสียบผิดทาง
ครับ
การเสียบผิดทางคุณพี่เสียบผิดทางผมเบิ่งนะ เสียบผิดทางถอดก็เสียบ มันก็บ่เสียอ่าผิดเลย มันสิหมุนกลับทางอ่าถามคุณพี่เจผู้หญิงหมุนถอยหลังบ่เย็นถอยหลังเนาะ
ครับ
อ่าเขาก็เสียบมันถือทางบ่เสียครับ มันมีไดโอดคันของของดีมันสิมีไดโอดคันรุ่นโมสี่ร้อยกว่าบาทบ่มีไดโอดใหม่ ติดข้างใหม่ อันนี้มันสิอยู่ประมาณเก้าร้อยกว่า นะครับนะ
อันนี้ก็เสียบไว้เก่า
เออก็เสียบสเปกตรัมก็ได้แล้วแต่เขาสิใส่อันนี้ก็คือเขาสิมันสิเป็นผมแยกปลั๊กให้แล้วหมองเครื่องซักผ้า พอใส่หยังหรือว่าไฟงัวไฟหยังจับมงจับแมงดาเขาก็ซื้อหลอดไฟฟ้ามาเสียบเลย
ได้
ครับ แต่ว่าก็ อันใดที่มันบ่จำเป็นเขาก็บิดเอามันมันคือไฟฟ้าครับเขาใส่หลายก็เปลืองหลาย
ให้กับเสียงก็
ถ้าเราถ้าถ้าถ้าเราจะเอาเสียบไฟไฟไฟแมงดาเนี่ยเราต้องย้าย
แม่น เสียบไหนก็ได้
ย้ายปลั๊กมาเสียบ
เสียบไหนก็ได้เออบ่ปลั๊กตัวนี้มันเสียบให้อยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ไปเสียบปลั๊กข้างนอกไปเลยถ้าไปเสียบอยู่ในสายมันจะเกะกะ
เออ
ถ้าเสียบข้างนอกมันง่ายกว่าแล้วก็
เสียบปลั๊กแบบนี้ได้เบิด
แม่นครับตัวนี้เสียบได้เบิดนี่ พอจะเอาได้เสียบไปไหนก็ได้นี่ตัวนี้ก็เสียบนี่ก็ได้แต่นี่ผมเสียบตู้เย็นเพราะว่าตู้เย็นมันต้องการเฮิร์ต
อ๋อ แต่แต่ก่อนใช้ทุกครั้งต้องมาเสียบนี่
เสียบเสียบไหนก็ได้นี่อันนี้ตู้เย็นก็นี่
ครับ
เห็นไหมลมมันจะออกฝั่งนี้นะที่สังเกตเอาเอามือแย่มั้ย ออกฝั่งหลังไหม
ครับ
คือสลับให้แล้วแล้วก็ใส่ไดโอดตัวใหญ่ ปกติแล้วที่ผมถอดให้เบิ่งมันสิกลับพัดลมบ่มันลมมันจะมานี่ลมมันจะมานี่
ครับ
เขาบ่แม่นว่าเขาใส่ผิดดอกเขาจงใจ
ครับ
ว่านี่มันของถือนะครับ บ่รับประกันนะครับผมนะ ก็คือขันเสียก็ซื้อเขาไหมตัวละพันกว่าบาท <laughs> นะครับนี่คือตู้เย็นทำงานอยู่นี่
ครับ
เพราะว่ามันเป็นระบบใหญ่แต่ว่ามันสิสั่นกระชากนี่มัน
อ๋อ
นี่มันตัดมันบ่ทำงานเด้
ครับ
ถ้ามันตู้เย็นทำงานคือมันวืดเลยอันนี้คือมันเช็คปุ๊บพอมันดึงมันตัดเพราะว่าเฮิร์ตบ่ได้ครับ
ครับ เลยเราต้องมาเปลี่ยนใช้
เราต้องเสียบตัวนี้
ครับ
ทำงานได้ตู้เย็นกินปุ๊บก็สิดึงปั๊บโหลดนี่ ไฟสิตกเลย
ครับ
balance เซลล์ก็สม่ำเสมอตลอดเนาะ
ครับผม
อ่าครับ ต้องบ่ต้องห่วงตัวนี้ไฟแรงไฟสม่ำเสมอเพราะว่ามัน ก็เหมือนเราดึงเชือกอะพ่อ สมมติเรามีเชือกสองเส้นว่าเส้นหนึ่งย่อนเส้นหนึ่งตึงเท้ายิงเนี่ยเอียงเลยเด้ แต่นี่ไอ้การดึงไฟคือมันดึงพร้อมกันถ้ามันสม่ำเสมอมันก็ ไปพร้อมกันนะครับอ่ะยาวแล้วสิบหกนาที
ครับผม
จะตัดต่อไปได้นะครับผมก็สนใจก็โทรมาสอบถามคุณพี่บุญก็ได้หรือว่าทีมงานก็ได้นะครับแต่คุณพ่อมันคือสิบ่ถือโทรศัพท์ดอก <laughs> นะครับ เอาเปิดไฟแล้ววะ
โจ้
อ๋อติดแล้วตำรวจหมูไปไว้ข้างหลังเลย
ดูมิน
เพิ่นเอาไว้ให้ให้มองกลางว่าแม่นบ่เดี๋ยวเพิ่นใหญ่เอาก็ได้อ่ะมันเลย
ดูผิดอย่าดูผิด นอนแล้วเพราะมัน
เออพอไว้นั่นเนาะอ่าถึกใจถึกใจลูกค้า
ครับครับ สว่างไปเบิดครับ
นะครับ
สีสว่างไปเบิด
เงินไม่เหลือไม่ว่าค่อยลูกค้าพอใจพอ <laughs> นะครับผม
ได้แค่นั้นผมจะได้บ้านสองตัว
โอ้ได้เพิ่นสิได้ไก่หน่อยมาต้มพร้อมเลย ก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่บุญนะครับกับเจ้แฟนเพิ่นน่ะ
เอาไปว่าว่าตายหรอกว่ามันสอดอยู่
ก็กินตั้งแต่มื้อมาเลยนะครับ
มันใส่ล่างมันมันมัน
นะครับ มื้อนี้ก็จะกินอีกนะครับ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณนะครับสนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับ ถ้ามันยาวก็อาจจะลงบินโดนมุมสูงมาได้นะครับแล้วก็เบิ่งตามนั้นเพราะว่าก็สามแผงมันก็ขึ้นบ่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอไปเบิ่งไอ้สายกันฟ้าก่อน กันฟ้าผ้าเรียบร้อยนะครับผมพอเบิ่งยังหูยัง เห็นไป
ยังมาเมืองน้ำกัน
เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
กัน
นี่ครับเดินท่ออย่างดีเลยนะเดินไม้อันนี้เดินไม้เพราะว่าเพิ่นสิย้ายไฟ นี่ครับ งามบ่พ่อ
งามงาม
บ้านเพิ่นงามเด้เฮ็ดงามเนาะนี่
มันจมบันตัวตี
นะครับ แม่นมันสมคฤหาสน์งามเลยเนาะ นี่ครับกันฟ้าจำดินมับเลยแมนครับกันฟ้าพา
โอ้กันฟ้าลง ครับ
นะครับ ครับพอใจเนาะ
ครับพอใจครับ
ครับยังไงก็บ่ถือใจก็โทรไป ด่าเอา
ถึกใจอยู่ถึกใจอยู่
ถือใจอยู่เนาะ
ครับครับถึกใจอยู่
ซื้อพ่อหยังก็
พ่อสาครับ
ครับนี่แหละนอนเป็นโมอยู่นี่เนาะ
ครับครับครับ
ต้มมื้อนี้ว่าสิขาไก่แล้วว่า
ปากใกล้กับพ่อยากได้ละมึง
<laughs> บ่อยากนี่ครับแผง half cell นะซันเทคนะครับผม เป็น half cell ซันเทค
ไปหาแย่งมันกันต้มไก่กันตัว
ก็สูงสุดก็สามร้อยแปดสิบวัตต์นะครับผมซันเทคนะนี่ครับ นี่ครับนะ ซันเทคมาตรฐานระดับโลกนะครับใช้ยาวนานสามสิบห้าปีขึ้นแน่นอนนะครับ มี nameplate ในข้างในเรียบร้อย เป็น half cell นะครับกระแสสูงตัวนี้สิบสามกว่า
นอนนี่ป่ะล่ะ
ก็เดี๋ยว
อยู่บ่แม่น
<coughs> ครับผมสนใจ สงสัยนอนนี่ครับออกจะเศร้าเดี๋ยวไปพุ่นกับสายสายกับเหตุงานเลย
ไปเอาพ่อไปเอาไก่มา
นะครับผมนะ
ไปหามันไก่ต้มกัน
สนใจก็สอบถามตามเบอร์ครับพี่หมูเดี๋ยว
ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียนี่แต่ว่ามันยังอีกตัวหนึ่งมันจับไม่ได้มันจะได้ตัวผู้ตัวเมียบ่เป็น
ศูนย์เก้าหก สี่เก้าเจ็ดห้าแปดสองเจ็ดนี่ครับหลังสามทุ่มก็แล้วนะโทรวันใหม่
เนี่ย นั่นตัวเมียตัวใต้มันมันตัวนี้ตัวผู้มันมันตัวหอม
add ไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลก ศูนย์หกสี่สองเจ็ดหนึ่งสามแปดเจ็ดหกกันตภณโซล่าเซลล์นะครับผมนะ
เดี๋ยวไปมึงอีกตัวนึงแต่ว่ามันบินไม่ได้เลย
ครับปลอดภัยหายห่วงเอาไปเบิ่งตู้เย็นครับมันก็เย็นได้ตลอดแต่ว่าไม่กินไฟหลายครับ ถามว่าเปิดได้สอดแจ้งบ่บ่แน่ครับผม เพราะว่ามันดึงเยอะคำนวณบ่ได้เพราะว่ามันเป็นโรตารี่นี่ครับเย็นฉ่ำเหมือนกันครับ เย็นตัวของเงินในเบื้องไอนะ นี่ครับดูไอมันนะ นี่ครับเบื้องไอ นี่ครับเป็นไอนะ เย็นฉ่ำเหมือนกันครับแต่ว่า ถามว่าสอดแจ้งบ่บ่แน่นอนครับเพราะว่ามันกินหลาย เพราะว่าแผงมันก็แค่สามแผ่นเอง แล้วก็เพิ่มได้ทำงานนะครับดัง ตืดเลยนะ อ่าฟังเสียงครับผมทำงานปกติ นะครับ เอาขอบพระคุณครับผม
From a street to power town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is I sing so clear. I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. I'm burning, I'm under, you're falling in love. You're falling in love, making me wait. A temperature rising, feeling so weak. A temperature too high, feeling so weak, making me wait. Temperature rising, can you hear me? Your voice is I sing so clear. I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. I'm burning, I'm under, you're killing inside. You're killing me inside, making me wait. From the streets of our town, can you hear me?